เป็นยังกี่ครับ
มาลงแห้งเลย
สอง
เลือกให้น้องไอซ์จับนะทุกคน
อันเนี้ยที่เป็นหมวดไปไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อระวังเด้อเปิด
อืม
พอสัมผัสได้ใช่ไหมคะ
สัมผัสได้แต่ลูกคนใดมาก่อนหมู่ว่ามันเนี่ยนี่คนเนี้ย พอเว้าเรื่องนี้ปั๊บคนลุกแต่ยังบ่ทัน
ขนลุกเลย
อ๋อคนลุก
ก็คือสัมผัสว่า มีอยู่ล่ะ
ครับ
เนี่ย
คนมีองค์มีอยู่ในนี้
มี
มีแท้
มีแท้เวียนแต่เอาใบเกิดผิด ผิดปี
อืม
มาเสงปีมาเสงนี่พอบอกเข้าใจว่าสิแบ่งกันเกิดปีมะโรงเพราะมันมันแบ่งกันเดือนหานะลูก
ครับ
ไม่ใช่แบ่งพศนะแบ่งเดือนห้านะ
อืม
แบ่งกันเดือนหาคือมามีมาแม่นี่ก็แบ่งกันเดือนหาเขา พุทธประวัติเฮาสิแบ่งกันเดือนหานะ
มันเกี่ยวกับปวดบ่า
มาลงมาเสง
ปวดบาคือ เขามาอีกอ่ะเนี่ย
อืมขนลุกไม่หายเลย
ลูกเขามาอีกแล้ว
อืมดูนะฮะ
แต่แถวอยู่แถวเนี่ย
อืม
แต่ว่า
มากับคนที่มาวันนี้เนาะ
ไม่รู้จะมากับรุ่นที่มาหรือว่า จะข้องใจกับ นายเชิญลงมาก่อนหรือเปล่า
อืมคนไหนมีองค์
คนไหนเปิดให้ลง
คนไหนเปิดให้ลง
อืม มาเป็นหายเป็นหายอยู่นี่
คนลุกเหงาเลย
ขนลุกไม่หายเลยนะฮะ
ไปไปไปหาแม่ตะเคียนมึงไปลองเสื้อแม่ตะเคียนเบิ่งเบิ่งก่อนเนาะ ไป
แม่ตะเคียนแจ
ไป
ลง
แม่ตะเคียน
นี่พ่อจะบอกประวัติเลยนะ
มาอยู่นี่
ครับ
พ่อคุณพ่อเอง
ลุกอยู่ตลอดเลย
ใส่ลอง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 แบ่งทูบดูด้วย
ครับ
ไหนไอ้
จะเสี่ยงทูบดูนะฮะ
จะเสียงถูก
ไม่ไม่
อันนี้เลขเอออ่ะ เขียนเลขไว้ให้แล้ว โอ้ยยุ่งกับกัดนะพะ
กี่ชุดอ่ะ
มีอยู่สองชุดค่ะ
อีกชุดหนึ่งอยู่นี่ครับ
อันนี้เลขเข้าแต่ก่อน
ผมผม
ตอนนี้จะเสี่ยงทูบนะ
สิให้ไผซื้อให้เนาะนี่เนาะครับ
แนมหาเอารถครับ
แนมเอาเลย
หลายคนอยู่
ไอ้เพชรก็ได้
เขาสกิดคนนี้เนาะ
อ่า
เขาสกิดน้องนี่
เด็กหน่อยก็เขา
เล็กหน่อยก็
เห็นได้ใจมักเด็กหน่อย
เอา
ไปทำยังไงครับ
เด็กหน่อยเอานั่งกันนั่งนั่งเอา
จะทำยังไงคะ
ตะเคียน
นั่งบ่ต้องเลือก
จับถูก
จับถูกแบ่ง
แบ่งให้เป็นสองอัน
แบ่งเลย
แบ่งเลย
แบ่งหยิบเอาไปบ่ต้องนับบ่ต้องลังเล
อ่ะกำปืบหล่นเออ
อันนี้เป็นถูกคนว่า เป็นเทพหรือเป็นผี
เป็นเทพแล้วเป็นผีเอาแล้ว
เจ็ด
เศษ
ยี่สิบ เอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
หนึ่งแล้วตัวนี้นั่งจับออกคนนี้คน
อ้าว
สิบ ยี่สิบ
เป็นเทพ
คนของจำมันจะเขียน
โอ้เป็นเทพเลย
คนนี้คนนี้เขาเป็นเทพ
หายเป็นเทพแล้ว
ที่บ้านมี
อ๋อที่บ้านมีเห็นไหมล่ะนั่น
จะมีอะไรพามาเนี่ย
อืม
เป็นครูแต่บ่หูจักโต
ครับ
อืม เดี๋ยวเรามีตัวเล่นใหม่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ เลขศูนย์บ่น่าสิมาเนาะ
ฮะ
เลขศูนย์
เลขศูนย์บ่น่า เลขศูนย์ไม่น่าจะมา
คือว่าสันครับ
ยี่สิบเด้
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อืมทูบได้ยี่สิบ ศูนย์มันอาจจะมา
ศูนย์น่าสิมาอยู่แล้วน่ะเนาะมันมียี่สิบมานำเนาะเพราะว่าตัวนี้
อ๋อ อ๋อศูนย์น่าจะมา
ยี่สิบ
มัน
ใครพูดฝั่งโน้นว่าศูนย์ไม่น่าจะมาโอ้โห
บ่เพราะว่าพอคิดว่าศูนย์มันไปแล้วนะมาสิมาอยู่บ่ศูนย์
มันสิมาอีกอ๋อศูนย์สิมาอีกเทื่อนึงเพิ่นว่า
อ๋อมันสิมาอีกบ่ อืม
มันสิมาบวกในสองนี่บ่เพราะมันยี่สิบอัน
ครับ
ครับ
ก็บ่แน่แล้วครับ
อืม
ไปเอาขันหาผ่านก่อนหามากันแล้วกัน
หืม
นะ
อย่าหันหน้ามา
จับได้อยู่แต่อย่าหันหน้ามาจับ
ให้หันหลังจับจังซี่บ่ครับ
เพราะว่าของพวกนี้เขาหันหน้าคือจังเขาเจตนา แต่หันหลังมาให้เขานี่
ตัวนี้คือแม่ตะเคียน จุจุฬามณีแม่นบ่ครับแม่ตะเคียนตัวนี้
บ่แม่นจุฬามณีดอกเพราะนายตะเคียนเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมาขออยู่น้ำพอเป็นขี้ลายที่สุดเลย
บ่
ในความฝันอ่ะตาแดงจึ่งคืนเลย
อืม
พอไปยิงปลานั่นแต่ก่อนเป็นนักยิงปลานะวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปยิงปลาก็ได้เรียกบอกคนเฒ่าว่า
ครับ
ว่าเพราะเพราะ
อืม
ปลาคอมีหนวดบ่ <laughs> ปลาคอบานมึงบ่มีหนวดแล้วว่าสิปลาคอมันโผล่มามันมีหนวดไง
อืม ครับ
อืม
หึ ลงลง
อืมจริง
ไหน
รู้สึกว่าอะไรสั่น
สั่นแห้ง
สั่นสั่น
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวนะ
เคยเป็นยังสี่บ่
เพิ่นมาลงแห้งเลยบ่ครับ
เขียนใส่ดินก็ได้ครับ
เขียนใส่ดินเลยบ่ครับ
เขียนใส่ดินหรือเปล่า
เขียนลงดินเลยก็ได้ครับผม
สอง
หืมสอง
สองศูนย์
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 สอง
สอง
สี่
สี่
สองศูนย์สองสี่ หก
หก สองสี่หก
สองสี่หก
สองสี่หกบ่
ค่ะ
ครับสองศูนย์สองสี่หก
สองศูนย์ สองสี่หก
ผัดเดี๋ยวโอยเต้คน
ผมมีคอมเมนต์กันเด้ออยู่นี่
ผัดเดี๋ยวโอยเต้ ในคนเจ้าโมก็เจียเฮ้ยกูนเอ้ย
หลวงปู่สวง
หลวงมาเนาะ
อืม
หลวงปู่สวงมาเข่าบ่
หลวงปู่สวงหรือเปล่า
หลวงปู่สวงเข่าบ่ครับผม
หินมาจากปีเนาะ
ถือศีลจักปี
ปิลชนำบันบูนีนปากิเธอบาปหมดแต่หนาแต่ดุยเต
ปินชนะ
ไปสิแพร่ออก
ลูตามกีโนนวัดเตลูตาโนแต่กรมเดิม
หลวงตาบ่เคยอยู่วัดหลวงตาอยู่แต่ในธง อยู่ในกระท่อม
โนตนกูโนขโมยเจ้า
อยู่อยู่กับผีบ่ครับ
กับผีกับขโมย
ถ้ากี่เกิดขโมยกับบ้านแต่เกิดเทวดาก็บ้าน
เป็นผีก็ได้เป็นเทวดาก็ได้
เทวดาก็ได้
เป็นจังไดสบายดีมีแห้งอยู่บ่ปู่
ลูตาโนโนสโรโบตและจอกโมนแจกับรูปเรียงไปจ่าเฮยก็ชื่อ
อีหยังวะสุนี่
อืม
แปลว่าอะไรเออรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องแล้วหลวงตาเลย อันนี้มีแต่คนลาวทั้งนั้นเลยหลวงตาเอ้ย
เมียนอดโอยเจริญตี เมียนตะเนแหเมียนวัดโอยเจริญตี
ได้ได้ตัวนี้บ่ปู่
หลวงตา
อดเด้งตีปรับ
ถวายปากกาวิเศษ
ปรับบ้านตี
หลวงตาครับเนี่ยนี่ถวายปากกาพิเศษให้ครับ ผมเพื่อเลยนะครับ
โอ้อดเธอบานตีมันมันนองกันหน่อย
ทำไม่ได้
ที่อยู่ข้างหน้าหลวงตาใช่หรือเปล่าครับ
ที่ก็เมียนโนนะกดนะแต่น้องก็ไม่ว่าลูตาใหญ่จะอด อดจองใหญ่
มันก็ใช่นะ แต่จะให้หลวงตา
ตัว ข้างหน้าหลวงตานี่ใช่บ่ครับ
อะไรมันมันแปลไม่ได้
ตัวข้างหน้านี่ใช่อยู่เนาะ
สองเก้าสองสี่เนี่ยนะครับ
สอง
สองสี่หกเนาะ
สองสี่
สองศูนย์สองสี่หก
สองศูนย์แล้วก็สองสี่หก
สองศูนย์สองสี่หก
ถึกสามโตเนาะหลวงตาเนาะหลวงปู่เนาะ
ปากกาวิเศษเขียนลงให้นะครับ ผมได้บ่เนาะบ่ได้
เสียบานคนเจ้าก็อดเด้งตัวหนังสือ
อ๋อ
ผู้เรื่องหันนี่
จุกะ
จุงกะจุงกะครับผม
จุกะครับ
โอ้ยเมื่อย
เหนื่อย
เพิ่นไปแล้วบ่ครับ
จังใดล่ะ
จังได
โอ้คนหนึ่งกับเพิ่นก็ให้
ตีตัวเลขให้
ให้จับครับผม
เพิ่นบ่อยู่หรอก
เพิ่นมาอยู่แล้ว
นางมาจับเอาทางหลัง
อ่าหน้า
หนูหันไหมหรือว่าจับเลย
หันหลังจับบ่
ให้หน้าเพิ่นหันหลังบ่หรือจังไดครับ
เพิ่นรับตาก็ได้
เอารับตาก็ได้
เอาหลับตาจับ
คนกันเด้อ
เพิ่นเพิ่นเลือกให้น้องไอซ์จับนะทุกคน
เลือกให้น้องไอเป็นคนจับตัวเลข
อ่ะหันหน้ามาข้างหลังเออ
คุเล่คุเล่ก่อน
จับมาทีละตัว
ทีละตัว
จับทีละตัวแล้วก็เรียงเรียงกันไว้เลย
เอาทีละตัวเลข
หนึ่งเรียงสองไปอ่า
ไม่เอาเข้าอีกบ่ท่าน
ไม่มันมีหลายตัว
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง ตัวที่สามอ่ะสามตัวเลยสาธุ
ไม่ไม่เอาสองตัวด้วย
สองตัวเลยเหรอ
หรือเปิดก่อนค่อย
เปิดก่อน
เปิดเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาสามตัวก่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตมันจะเรียงไว้อย่างนี้นะ ตัวนี้ตัวนี้
อืม
อ่ะเดี๋ยวอีกสองตัว
อ่ะจับสองตัว
หลวงปู่สวงคือเชียงเมือง
หลวงปู่สวงคือเมื่อย
ลงภาพนี่พอจำได้ว่ามันเป็นภาพที่ฉันรักถามนะ
อืม
สเรียงไปฝั่งนู้นเออ
อ่ะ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 เป็นคนเปิดเลย
เออ
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวให้เพื่อนหันมาเลยให้เพื่อนหันมาได้แล้ว
เอาหันมาได้ครับผม
เดี๋ยวเพื่อนเป็นคนเปิดให้ก็ได้
นึกสิเปิดให้ก็ได้ครับผม
ให้พอแล้วเปิดให้ป่ะ
บอกเปิดเองเลย
เอาเปิดเปิดเลยเปิดน้อย
สำหรับหลังส่งนี่บ่สามารถจะเปิดอ่ะ
อ๋อครับเพื่อไม่ไม่ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเออเออตัวแรกก่อน
เริ่มจากตัวเลขเลย
อ่าเป็นเลข
เก้า
เป็นเลขเก้า
อันนี้อาจจะเป็นงวดไปไปเรื่อยๆเด้อลูกเด้อระวังเด้อ
เป็นเลขหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดสามตัว
เป็นงวดไปเรื่อยๆเด้อ
ครับ
แต่ประมาณเนาะ
อันนี้ของนางตะเคียนเขา
แล้วของตัวนี้ของนางตะเคียน
หก
หก
หกหก
มาบทสัก
จะบอกว่าเจ็ดเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
หกหนึ่งโอ้เก้าหนึ่งตัวเดียวกันเลย
เก้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะ
สองตัวนี่นะรุ่น
เจ็ดหนึ่ง
ตัวใดครับ
มันกลับได้เด้หัวมันนะ
อืม
โอ้โหเลขสวยนะเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
อย่าลืมมาเลขที่ให้นี่มัน มันจบในสามงวดเด้อ
จบในสามงวด
อืม
สามงวดซ้อนสิบ่ครับ
วนกันไปอยู่นี่แหละ
ครับ
คิดว่านะ
เก้า
เพราะว่า
หนึ่งหกหนึ่งผมเอาตัวนั้นมาเขียนได้ไหมครับ เอามาเขียนต่อตรงนี้ นี่แหละครับ ให้พิจารณาให้ครับ เลขจับก็คือเลขเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หก
ปัญหาว่ามีผู้ใดเคยมาขอในหลวงปู่สวง
หนึ่ง ครับ
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ว่าเอาที่เพิ่นมาลง
อืม
ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์เพิ่น
ครับ
เพิ่งเพิ่งเคยเข่าขอบ่
ว่าถือหันหนามาให้ผมผมเบิ่งเนี่ยครับถือหันจังซี่นะครับ
พ่อบ่เคย
โอ้เออจังซี่ครับ
นี่ถือแหลบแมันบ่นี่
เทื่อแรกที่พ่อมาอยู่นี่มามาลงในนี้
เทื่อเทื่อแรกที่มาขอเพิ่น
เทื่อแรกที่พวกหนูมาขอเนี่ยนะ
อ๋อครับ
อ่ะหมุนมาทางนี้นะครับ
ที่จริงพ่อก็บ่เข้าใจว่า
อืม
พ่อมาหยุดเฮ็ดหยังปกติพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหม
อืม
พอมาหยุดจะจะเข้าเห็นหนูขับรถมาก็บ่ฮู้
ว่าสิไปตามเนี่ยครับเมื่อกี้
พ่อหันเลขไหมหนูบ้างนะจ๊ะ
จ้าลูก
อืม
ล่างเลยครับที่ที่เห็นเห็นนะครับ
หัวแต่เมื่อยหัวแต่
เพิ่นก็เขียนให้สองศูนย์แล้วก็สองสี่หกครับ
เขียนใส่ดินเนาะ
เขียนใส่ดินให้
พอสมาธิทุกเทื่อพอก็บ่เคยพัวพันนำเพิ่นแต่ว่ากระสวดคาถาเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
แต่วิชาบูชาเพิ่นเพราะว่า
ครับ
เป็นเป็นพระที่บ่รับเงินบ่รับทองก็เลย
อืม
ติดนั่นตัวนี้เพิ่น เพิ่นเคยให้ไปหาไปบวชอยู่นำเพิ่นอยู่ก็อยู่นำเพิ่นประมาณสองเดือนสามเดือน
อืม
เคยไปบวชที่กับหลวงปู่สวง
คือบวชอยู่นี่หลวงปู่สวงน่ะมาอยู่วัดบันย่าง
อืมครับ
แต่เพิ่นก็ คือการเฮาบวชใหม่ก็หลวงพ่อก็ให้รับงานดู
ครับ
เพราะเฮารับบ่ได้สวดบ่ได้เฮาก็เครียดแม่นบ่
อืม
หลวงปู่สวงก็เลยผ่านยางว่าอย่าไปสวดเพิ่นว่า
อืม
สวดใดก็บ่มีประโยชน์เพิ่นว่าเสียให้นั่งสมาธิเอาเพิ่นว่า
อืม
อืม
เฮาบ่ฮู้ดอกว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นสวดหรือบ่เพิ่นว่า
อ่าได้ซื้อกับวิญญาณไหนอีหลีบ่
พอมีแต่จิตสัมผัสว่าคนบ้านทมก็ว่าพ่อนี่เลี้ยงผีเพราะว่ามันสิมีเด็กหน่อยสองคนมาหาพ่อ
อืม
แต่คนหนึ่งอยู่ในพ่อแต่สองคนนั้นมา
ครับ
มาก็สิซื้อสมุดหน่อยๆจังซี่มาให้พ่อเราเบิ่งมันก็บ่มีหยังแม่นบ่
ครับ
เบิ่งมันก็สมุดธรรมดา
ครับ
มาบอกว่าพ่อหนูจะมาขออยู่สักสามวันมาเอาของของบ้านนู้นมันก็สี่ไปเสีย
ครับ
พอเฮาในความฝันเฮาก็เห็นแต่บ้านหลังนั้นทั้งที่อยู่กลางหมู่แต่บ่มีบ้านหลังอื่น
อืม
เฮาก็เลยหูว่าเออคนนี้สิตายแล้วล่ะก็เลยบอกเขาว่า มันสิมีคนตายเฮือนนั้นเฮือนนี้
อืม
ก็บ่เคยบอกชื่อเขาดอกแต่ยานเขาหาเขาฟ้องก็เลยบอกว่าคุมนั้นเฮือนนั้นเฮือนนี้สิตายก็เว้านำเมียแค่นั้น
อ๋อเว้าแต่กันนั้นเนี่ย
นำเมียแล้วก็บอกชาวบ้านก็
อืม
ชาวบ้านก็ว่าเลี้ยงผีแบบนี้
อืม
อืม
ว่าพอเลี้ยงผี
ครับ
การนั่งสมาธิของเฮามันก็มีแบบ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 อยู่ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขามีตัวมีตนหรือบ่แต่เสียงน่ะมันก็เป็นอาจจะเป็นลมหรือเป็นอีหยังจังซี่
อืมเลี้ยงผีจังซี่บ่
อือหือ
อืมสิฮู้ว่าไผสิตายก่อนไผสิตายหลังฮู้เบิดเลยในหมู่บ้านอืม
หูแม้กระทั่งเจ้าของก็บอกว่าวันพฤหัสไหนพอระวัง
อืม
เพราะว่าเกิดวันพฤหัส
อืม
มันจะตายเมื่อเกิด ส่วนมาก
ส่วนมากสิตายเมื่อเกิด แต่เขาบอกว่าเขายังบ่ทันเอา
อืม
ที่เขาว่าบ่ทันเอาพอไปเพราะหยังพ่อก็อยากอยากตายคือว่าล่ะลาวเขามีทุกข์มีหยังนำครอบครัวเขาก็อยากตาย
อืม
อืม
แต่เขาก็บอกว่า มันจะไม่หมดเวรเม็ดกรรมที่หนูจะเอาพ่อไป
อืม
มันก็เลยเขาก็เลยบอกว่า พ่อเป็นเทพมาเกิดก็จริง แต่พ่อมีกรรมอยู่ไง
ครับ
เทพที่เหตุผิดนั่นเนี่ยนะ
อืม
พ่อเป็นคนมาให้เขาหมาเขาแมวไปเลยว่ะ
ครับ
เพราะว่า
ในในส่วนของการอ่านั่งสมาธิเนาะเอ่ออันนี้ผมนอกเรื่องจักหน่อยนึงแหละว่าคือการเฮ็ดให้จิตใจสงบ ในในความสงบนี่พอเคยมีตัวเลขอีหยังลอยมาหาเนี่ยบ่
ส่วนมากเด็กน้อยคนนี้สิบอกว่าบ่บ่ให้บอกเลข
เด็กน้อยที่อยู่น้ำพอนี่บ่
ไอ้ที่ว่าผีนั่นบ่ครับ
ครับ เพราะว่าบางคนก็ก็ไปแฝงในคนบ้า คนบ้าที่สิบสี่สิบห้าปีบ่เว้านำมาพ่อจังซี่ก็เรียกพ่อเรียกหยังนี่ล่ะเนาะทีนี้ก็ก็หันไปเบิ่งแม่เขาว่า ไปสี่แม่ครับว่ากูไม่ใช่ลูกมึงนะกูลูกพ่อนั่นสินะ
อืม
ให้เข้าใจว่าจังซี่มันบอกว่าวิญญาณนะบ่ฮู้ตาย
อืม
อืม
ที่บ่ให้พ่อบวชบ่ให้พ่อเฮ็ดหยังเขาก็บอกว่า อย่าบวชคืองานเฮ็ดสัปเหร่อนี่พ่อเฮ็ดมาสามสี่ศพแต่พ่อไปนอนละเมอตลอดเวลาว่าพ่อห้ามทำพ่อห้ามทำ
ผู้ใดเป็นคนว่าเนี่ยครับ
เป็นเด็กหน่อยผู้หญิงนั่นล่ะ
เป็นวิญญาณที่ว่า
ที่มาแฝงหลังพ่อนี่บ่ครับ
บ่แฝงเลยตอนนั้นสินั่งสมาธิเราฝันเห็นเลยเพราะพ่อสิบอกว่าให้เขาในความฝัน
อืม
จนพ่ออยู่เฮือนบ่ได้เพราะว่าเด็กหน่อยคนนี้แหละควร
อืม
เพราะว่า เขาสิกวนคนในเฮือน
อืม
คนบ่สามารถไปนอนในเฮือนพอได้หรอกแม้แต่ลูกหลานไปนอนก็ต้องลุกไปทั้งกลางคืน
อืม
อืม
มีคนใหญ่นำเด็กหน่อยไปบอกว่าอย่ามานอนแถวนี้ยางยาง
ครับแล้วก็หกหนึ่งเนาะที่จับได้เมื่อกี้นะครับผมส่วนสองศูนย์แล้วก็สองสี่หกก็คือเขียนลงดินเนาะตอนที่เข้าส่งนะฮะ
ครับผมครับ
อ่ะขอให้โชคดี
ก็เป็นแนวทางนะคะทุกท่าน
เขียนลงดินสองศูนย์สองสี่หกนะคะเนาะ
ขอทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ